ไม่สูงค่ะเนาะคาไดมันนี่ไล่เปิดแอป Youpik นี่ค่ะเนาะ แล้วก็ก่อนที่ ใครเฮ็ดไล่ไล่เสริมนี่ค่ะเนาะ คาไดมันนี่ไล่เปิดมันค่ะไล่สมัครมันค่ะเนาะ อันเป็นแอป Youpik นะมันต้อง มีจอมแอป Lazada นี่ค่ะเนาะแอป Youpik กับแอป Lazada ต้องมีจอมกันค่ะ อ่าค่ะมาเหลื่อมจอมกันค่ะแล้วมีตั้งแต่นี่ค่ะเนาะ ตั้งฝ่ายซ้ายมือ อ๋อค่ะมันได้ให้เราเลือกภาษาค่ะเนาะ มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้ค่ะเนาะค่ะได้เสริมให้ภาษาไทยค่ะต่อไปนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะมันได้มาหน้าตาจังได๋ค่ะเนาะ พอมันมาหน้าตาจังได๋เฮาได้เต็กตั้งแต่นี่ค่ะ ลง ลงทะเบียนตอนนี้นี่ค่ะเนาะ ตั้งสีเหลืองๆยาวๆตั้งแต่ค่ะเนาะ เต็กนี่ค่ะ กำในเดี๋ยวเฮาใส่ ใส่ไม้พงเอาค่ะเนาะ ใส่ไม้พงกันค่ะ นี่ค่ะเนาะ ส่งอันนั้นตั้งในกันเนาะแถวใต้กันเนาะ ก็ได้ส่งมาเป็นเฮาค่ะเนาะ ค่ะไปคำค่ะ เวลานับถอยหลังค่ะเนาะ <coughs> เอาค่ะเข้ามาอยู่ค่ะเนาะ เจ็ดสามสี่ห้าค่ะ ก็มาใส่ เจ็ด สามสี่ห้า อ่า นี่แหละค่ะ เด็กเขาก็สีเหลืองค่ะเนาะ อ่าก็ไม่ให้ให้เฮาใส่รหัสผ่านหกตัวค่ะเนาะ รหัสผ่านหกตัวนะเฮาค่ะ ใครใส่ยังก็ได้ค่ะเนาะ แล้วก็ต้องใส่ภาษาอังกฤษหนึ่งตัวนะครับไปเนาะใครใส่ในพี่น้องค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าแล้วก็มาใส่ภาษาอังกฤษ เด็ก ต่อไปค่ะเนาะ เด็กสีเหลืองนะคะ อ๋อค่ะรหัสบัญชีเนี่ยเราต้องใส่นะคะเนาะ พี่น้องเขาใส่เจ้ามันในค่ะนะอ่าแล้วค่ะก็ไม่ คำเนินการต่อเด็กสีเหลืองนี่ค่ะ อ่านี่ค่ะเนาะอ๋อก็ก็มันก็แล้วค่ะเนาะ อ๋อแล้วค่ะ ก็กันนายค่ะเนาะไล่เปิดมันค่ะเนาะ ไล่เปิดมันค่ะ ไล่เปิดมันค่ะเนาะยาก็ก็แม่มันได้มีตั้งไหนค่ะ ถ้าค่ะที่สั่งไล่ไล่หลาในให้ไหนค่ะมีตั้งแต่นะครับมันจะมีหมดค่ะเนาะ มีกวนค่ะ